สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวไข่สุ่มค่ะ เรามีทั้งหมด 4 ฟองด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าข้างในจะเป็นอะไร จะมีอะไรบ้าง เราไปตั้งกล้องดูกัน อันนี้ต่อจากคลิปไปเที่ยวที่ห้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค เราจะไล่จากไข่อันเล็กนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ เรามาแกะกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะแกะ อันนี้เป็นของ Kindle นะคะนี่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ ราคาประมาณ 1 ยูโร กว่าๆเนาะ เกือบ 2 ยูโรนะคะ อันนี้ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ข้างในก็จะเป็นของเล่นเนาะ หรือเปล่า เรามาแกะดู อุ้ย ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราแกะข้างในดูนะคะ อึ๊บ อ้อย ออกยาก <laughs> ต้องใช้ปากกัดนะ โอเค นี่นะคะ อุ้ย ข้างในก็จะเป็นของเล่นเนาะ เดี๋ยวเราออกมาดู เป็นจิ้งจอกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้เนาะ เป็น ไม่ใช่สติกเกอร์นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กระดาษแข็งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีทำเนาะ แล้วก็ ฉลากหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองต่อกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นหมาจิ้งจอกนะคะ สำหรับนั่งเหรอ ใส่หางนะคะ นี่คือหางน้อง ใส่หางเข้าไปแล้วก็ อ๋อ เอาให้น้องนั่งนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะโยกได้แบบนี้ทุกคน ดูนะ อันนี้อันแรกนะคะ ราคา 1 ยูโรกว่าก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เท่านี้เนาะ ก็น่ารักดีค่ะ เราไปดูใบที่2ค่ะ อันนี้ไข่เป็นไข่ของเอลซ่ากับแอนนาเนาะ ใครเป็นติ่งเอลซ่ากับแอนนาไหม โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะ อันนี้ไม่มีช็อกโกแลตนะคะ อันนี้จะเป็นไข่เฉยๆ โอ้โห ราคาประมาณ ยูโรหรือ 2 ยูโรนี่แหละ เราจำไม่ได้เนาะ หาอะไรมาแกะก่อน แกะไม่ได้อะ โอเค นี่นะคะ ไข่เอลซ่ากับแอนนา โอ้ย น้องเป็นยางลบค่ะทุกคน นี่ เป็น จำชื่อไม่ได้แล้ว คนนี้นะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ เป็น เอลซ่า แอนนา แล้วก็ จำไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ตัวนั้นแหละ <laughs> แล้วก็มีอันนี้นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นสีเทียนค่ะทุกคน อันนี้ มี1อันนะคะ ถือว่ากินไม่ได้แล้วก็เป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะ ที่ไม่น่าจะได้ใช้เนาะปาล์มไม่น่าจะได้ใช้เนาะอันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูไข่ใบที่3ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ราคา1ยูโร49เซนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดู ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วน้องก็เป็นเป็ดเนาะ โอเค เป็น Kindle เหมือนกันนะ ยี่ห้อ Kindle เหมือนกัน โอเค เรามาแกะดูข้างในค่ะ น้องน่าจะมีของเล่นหรือเปล่า ต้องมีดิ ไม่งั้นเราจะมาแกะได้ไง อึ๊บ มีนะคะ มีของเล่น1อัน หัวใจแตกไปแล้ว เรามาแกะดู 1 2 3โอ้ย เปิดยากจัง <laughs> โอเค ไม่ควรใช้ปากกัดเหมือนปาล์มเนาะ ได้กระต่ายค่ะทุกคน ก็จะมีสติกเกอร์ แล้วก็เป็นต้นไม้เนาะ เป็นวิวทิวทัศน์แบบนี้ นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่า ก็จะมีหน้าน้องนะคะ กับตัวน้องให้เอาไปติดกันเนาะ ก็จะมีขาเนาะ ตรงขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ติดกับอันนี้เลยค่ะ ยังไง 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 ก็น้องใช่กระต่ายไหมเนี่ย น้องเป็นกระต่าย ว่าแต่มันติดยังไง What the น้องติดอย่างนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันสุดท้ายค่ะ ใหญ่ที่สุด ราคา2 ยูโรเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ใบนี้2 ยูโรนะเนี่ย ฉันต้องนั่งกินช็อกโกแลตทั้งหมดเลยใช่ไหม เราจะแกะปานี่เนาะ เพราะเราจะเอาฟอยล์มาห่อช็อกโกแลตอีกรอบ เพราะว่ากินครั้งเดียวไม่น่าจะหมดนะคะ นี่ ขาดทำไมแล้วเนี่ย โอเคนะ เดี๋ยวเราแกะทีละนิดก่อน จะได้ของเล่นแค่อันเดียวหรือเปล่า กลัวได้แค่แบบอันเดียวอย่างเงี้ย คือแบบราคาเท่ากันหมด งั้นฉันก็จะซื้อแบบไข่เล็กๆก็ได้ป่ะ ทำไมฉันต้องซื้อมาใหญ่ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย ไข่เอ๋ย แบบหนึ่งนะ มีดเมื่อกี้ไปไหนแล้ว แบบนี้ มีใครชอบมั่งคะเนี่ย โอ้ยเนาะ อ๋อได้แล้ว แทนแทน แทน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  <gasps> อุ้ยลูกใหญ่มาก โอ้โห คุ้มมาก โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ แค่เห็นอันนี้ก็คุ้มแล้วนะ ยังไม่ได้เห็นข้างในเลยว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้ม โอเค เดี๋ยวเราแกะดู อ๋อมันเปิดยากอ่ะ ทำไมเปิดยากจัง โอ้โห จิ๊กซอว์เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูนะ นี่ก็จะเป็นป้าย แล้วก็ เป็น วิธีทำเนาะ วิธีบอกน้อง น้องเป็นหอยทากค่ะทุกคน นี่ เหมือนตัวที่มันวิ่งไวๆอ่ะ ที่มันกินอะไรเข้าไปน้ำมันหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราลองติดให้น้องนะคะ นี่ก็คือเอามาประกอบกันก่อน พักก่อนนะล่ะพักก่อนพักก่อน เอาตัวน้องเข้าไปก่อนหรือเปล่าวะ ใส่ตัวน้อง ใช่ไหมเนี่ย เอา อันนี้ อุ๊ย ติดกับอันนี้ เอานี้ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ อย่างนี้ แล้วก็ ขั้นตอนที่2 เอาอันอีกอันนึงนะ มาติดกัน ใช่ไหมวะ ใช่แหละ <laughs> มันยาก แป๊บนึงนะ เราขอไปตอบแป๊บนึงทุกคน นี่นะคะทุกคนก็ได้แล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ขั้นตอนที่3นะคะ สวมน้องลงไป แบบนี้เหรอ โอเค แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ นี่ มันจะเล่นได้อย่างนี้ แล้วก็น่าจะทำให้มันหมุนๆได้แล้วป่ะ มีล้อข้างล่างด้วยนะคะทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดมี 4 อย่างนะคะ ก็จะมี เป็นจิ๊กซอว์3อย่างนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นยางลบ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนเนาะ นี่นะ ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้แล้วค่ะ หมดแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ จุ๊บ